สวัสดีครับ พ้อกันครับผม เวลาตอนนี้ก็ 3 โมงเช้าครับ ครับ 9 นาฬิกา เอาอีกครับ พาชมว่างๆ ครับ จักสิเฮ็ดหยัง ว่างอีหลีครับ สวยแล้วครับพี่น้อง พ่อก็บ่ทันตื่น พ่อก็บ่ทันตื่น จักสิไปไสมาไสก็ยังบ่ฮู้ จะลุกไปบุ เรื่องหักแต่หักแต่นี่ คนเหรอ ว่าเปล่า ไปจังได๋ เอ้า คือปิดเฮือน ไสบุ คน เห็นแต่รถ ผู้ใส่อยู่ในรถบ่ นะครับพี่น้องครับ กี่พอเห็นหยังบ่ทราบนะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง คือสายชาร์จก่อนครับพี่น้อง มันก็ดังว่างว่าง ช่วงนี้ว่างครับ ช่วงนี้ว่างครับ ว่างแฮงครับ ถ้าสิไปไสมาไสก็ยังบ่จัก เอาพี่น้องชมนี่ถ่าผมข้าวนะครับ เพราะผมขึ้นไปนะครับ ชมบรรยากาศทางพุทธะ ไป เพิ่นว่าจะพาจูนตู้ ไป เพิ่นไปจูนตู้ จักสิไปทางใดบุมื้อนี้ ผมว่าผมสิว่างครับ ว่าหั่น เพิ่นว่า ไป เพิ่นจูนตู้ ไปไสบุ คือบ่เห็นคนมาล่ะ นะครับ คือบ่เห็นคนมา แล้วรถก็ คนในรถบ่วะ คนในรถเด้ รถนี่บ่ได้สตาร์ทเด้นี่ เสียงเงียบๆ ไผล่ะ อ้าว ไปไสล่ะ ป่ะ จูนตู้เพิ่น ไปไสล่ะ สักคนอยู่ไส มาส่องเบิ่งแล้ว เห็นแต่เขาเจ้ามาทำความสะอาด พ่อใหญ่ลาวย่างออกมาแล้วบ่ ไปไสยัน
ไปแล้ว
ไปไส
หากินข้าววะ
ไปกินไส
ไม่รู้ ไม่ได้ถาม เอ้า ไปหากินข้าว คือจั่งเสียงเปิดเพลงอยู่หั่นได้ล่ะ
เอ้า ไปหากินข้าวเลย คือเห็นรถจอดอยู่นี่ แล้วขี่รถยังไป ตายฮะ ผีหลอกหลอกบ่ ไปกินข้าวสิเยก เปิดเพลง อัน มีแต่เจ๊พรตัวเปิด อยู่ในห้องน้ำบ่ เอาไปแล้ว เจ๊ เฮียเด้ ไปสายัณต์เด้ ใส่ เอ้า ฮะ น้อง ย่างหาออบถีบอยู่ ปะ จูนตู้ปะ จูนซ้ายตู้ คนบ่อยู่ ไปตลอด อ้าว โอ้ อ้าว ห้องก็ลุกบ่พ่อ นอนนี่บ่เมื่อคืน นอนนี่บ่
กำลังจัดเสื้อส่งลูกค้าครับ
ลูกค้า โอ้ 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 ที่เขาเจ้าโทรมาเมื่อเช้าเมื่อคืนบ่
ครับ นี่ครับ เขาสั่งเลย 24 25 26 ตัว
โอ้ คนเลยไปหาเจ้าอยู่รถ ส่องบ่เห็นคน ห่วย มัน
โอ้ หาถุงมาใส่นะ
เอาแม่นยังหั่น
บ่พอหรอก ถุงน้อย
ถุงบ่ ห่วย บ่ว่างแล้ว ถุงนี่อยู่อัน ใช่ปะ ถุงขาวๆอยู่หั่นตัวใหญ่ใช่ปะ เอาไปส่งลูกค้าอยู่ไสก็
กันทรม
กันร่ม กันร่ม โอ้ ส่งกันร่ม โอ้ ขอบคุณลูกค้าครับที่มาสั่งเสื้อครับ นอนนี่ติเมื่อคืนคือเห็นออกจากนี่ โอ้
งบประมาณว่าจ้างหมอลำกี่บาทครับ
นั่น ว่าแต่ว่า
ตอนนี้รับงานออนไลน์ครับ
โอ้ โอ้ ออนไลน์เนาะ
ติดต่อได้นะครับที่เฟซบุ๊กผมครับ สายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับ
โอ้ แม่น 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 ซื้อเสื้อได้ไปซื้อไสบัด
เสื้ออยู่เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก สายัณต์อุบลซาวด์บ่ โอ้ เอ้า รถแห่ยังหน่วย 4 กับมินิจิบจิบ เจ้าของเพิ่นไปไสน้อ ลุงโทนี่ข่อย อยู่บ่ล่ะ หรือบ่อยู่ อยู่บ่อยู่ บ่มีคนอยู่ อ้าว มันเน่าคารถเหรอ บ่ไปทางไหน คนก็บ่เห็นหลายมื้อ สองสามมื้อ รถคัน เจ้าของรถคันนี้ เร็ว นี่ครับพี่น้องครับ รถแห่ครับ เดี๋ยวนี้ รับงาน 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 มาละ บ่แต่เว้า มาปุ๊บเจ้าภาพก็โทรหาปั๊บโลด
ฮัลโหลครับ
คุณอา หนูจำไม่ได้ว่าหนูบอกเขาไปเท่าไหร่ เหมือนวันที่คุยกับอาวันนั้นแหละ เขาสนใจเป็นวงเสริมอะนะ
กี่บาทเหรอ 18,000 บ่หรือ 20,000
18,000
18,000 เนาะครับเนาะ
โอ้
เขาก็ขอดูอยู่บ้าง เขาก็ส่งมาให้ แล้วมันก็เปลี่ยนมือกันจากวันที่ 13 มาเป็นวันที่ 13 อาโทรไปคุยกับมันหารายละเอียดแล้วก็แบบ
ครับ ครับ ได้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
โอ้
ก็จะรับงานเจ้าภาพนะครับ
เอ้า
อาจารย์ดนตรี
โอ้ ห่วย เขาก็รู้กูจะฮู้ ตายแล้ว อาจารย์ดีรถ โตยโต ครับ
คนดังเลยอาจารย์ดนตรี
โอ้ แม่นแม่น คำคมอาจจะบ่ค่อยเสียบปานใดเด้พี่น้อง ผู้นี้ แต่บักเขียบมันคือน้อยหน่า เพิ่นยังว่า ยังว่า นะครับ เบิ่งพ่อใหญ่เราสิรับงานเจ้าภาพ เราสิว่าจังใดมื้อนี้ แต่คืนมานี่ได้จักงานครับ
สองงานนะครับ
สองงานนะครับ มาสองงานแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้บริหาร หัวหมุนวันลูกค้าง
ส่งหมายเลขบัญชีให้เจ้าภาพ โอนเงินมาเลยครับ มัดจำนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ ที่เฟซบุ๊กผมครับ สายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ใส่แว่นตามันอาจจะไม่ มันอาจจะแก่
ถอดกับบ่ถอดกะส่ำเก่า
หล่อส่ำเก่าบ่
บ่ครับผม
นี่ยังครับ
เฒ่าครับ นี่ครับพี่น้องครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0872513639 ครับ โทรมาครับ ถ้าบ่มั่นใจมาหาอยู่พี้นะครับ พิบูลมังสาหารครับ บ้านดอนจิกครับ พิมพ์ไปเลย โกดังอุบลสายัณห์ซาวด์ 1997 ครับ
โทรหาเจ้าภาพครับทีนี้ว่า
ครับ ขอเจ้าภาพครับ ครับ สงสัยเพิ่นบ่ทันลุกบ่ ครับ สงสัยเจ้าภาพเพิ่นยังบ่ทันว่างเนาะ ครับ ช่วงนี้กำลังว่าง สวยแล้ว สวยแล้วครับ 3 โมง 4 โมงแล้ว
ครับ อันน้องป๊อปเพิ่นให้โทรหาครับ
อ๋อ ค่ะ
ผมสายัณห์ซาวด์ครับผม
ค่ะ
อันงานอยู่ไสครับนี่ครับ
งานอยู่สิรินธรค่ะ
โอ้ ว่างอยู่ครับ
อ๋อ
โอ้ ลูกตัวนี้ไปอยู่
บัดนี้หมอลำมีไผแหน่ค่ะ
มักผู้ใดล่ะครับ
อยู่ไสโทนี่ อยู่ไส เบิ่ง
ผู้บ่าวผู้สาวเขาว่า
ได้เบิดครับ
โอ้ โทนี่ไปรถแห่บ่ โอ้ โอ้ มี ครับ ออกงานนะครับ จิ๊บ 10 ออกงาน ครับ จิ๊บ 10 ออกงานมื้อนี้ โอ้ เพิ่นขับรถให้มีจิ๊บ 10 ลืมไป
ครับ 13 ว่างอยู่ครับ
ไปรถเวที
สถานที่ โอ้ กว้างบ่ครับ
กว้างอยู่ค่ะ เพิ่นไปเช่าอันนั้นมา สวนป่าบ่คะ อยู่สิรินธร สวนลูกเสือนะ
ครับ ว่างอยู่ครับ
ลูกขอเบิ่งรูปอันหมอลำนี่นะคะ
อันมักหมอลำมักผู้ใดล่ะครับ
มีขายบ่คะ
บ่ได้ มักผู้ใดล่ะครับ เพราะว่าคันลำหลายโพดแล้ว จักเอาผู้ใดไปให้เลือก
อ๋อ คือเอาที่นิยมตอนนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ มัน ครับ เดี๋ยวผมส่งให้เด้อ งบประมาณเบอร์ใดครับ งบประมาณจักบาทครับ
พี่ป๊อปเพิ่นติดต่อเพิ่นว่า 18,000 เพิ่น
18,000 เนาะ ครับ ครับ เดี๋ยวหา
เป็นสดเนาะค่ะ
ดนตรีสดครับ
ค่ะ เดี๋ยวหนูแอดไลน์ไปเบอร์นี้ ใส่ไลน์บ่คะเบอร์นี้
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเวลาเรางานผมมาถ่าย ไปถ่ายให้หมู
โอ้ย ย่างหนีครับ ผู้นั้นถ่าย สิคุ้มถ่ายหมู่บ้านก็ย่างหนี
1,600 บวก 29,000
นี่ครับพี่น้องครับ เจ้าภาพเพิ่นโทรมา มื้อแล้วบ่ว่างเลยโทรกลับครับ รับรองบ่ผิดหวังแน่นอนครับ รับการรับงานกับทีมงานเฮามาตรฐานอยู่แล้ว รับงานไปตามงบเจ้าภาพครับ ตามกำลังศรัทธาของเจ้าภาพครับ ชุดน้อย ชุดใหญ่ ขนาดกลาง ชุดเล็กๆ มินิ จิ๊บๆ ก็มีครับ มินิก็มีครับ ชุดเอฟก็มี ถึงฮอดออนทัวร์ครับพี่น้อง ครับ ราคาไปตามงบเจ้าภาพนะครับ สนใจติดต่องานได้ครับผม ทางเฟซบุ๊กสายัณต์ ทองสวัสดิ์ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0872513639 นะครับ อีกเบอร์หนึ่ง 0898492775 นี่ครับ อีกหนึ่งเบอร์ครับ <coughs> รับรองพี่น้องบ่ผิดหวังครับ จัดให้อย่างแน่นอน บ่ว่าสิเป็นหมอลำ น้องนางหางเครื่อง นักดนตรี เวทีมาตรฐานอยู่แล้วครับ ต้องให้อุบลสายัณห์ซาวด์นะครับ แสบดากแน่นอน แม่นบ่อาจารย์ โอ้ คือบ่ปากเนาะ ซึม
โอ้ย คุยงานอยู่ครับ คุยงานอยู่
คุยงานอยู่บ่ โอ้ ใครดอกครับ เพิ่นดาราดังครับ คุยงานในช่วงนี้ อ่ะ
งานวันที่ 13 มกราคม 2567 เริ่มเวลากี่โมงครับ โอ้ ขอสถานที่ ราคา 18,000 บาท เราไปทุกราคา
โอ้ 18,000 บาทเข้าเริ่มต้นเนาะ ตามกำลังศรัทธาเจ้าภาพนี่เนาะ เวทีขนาดใดครับ
เป็นยังไงอาจารย์ ขาดบ่ หมดแล้ว วัดมึงขาดอยู่เหรอ
วัดนะครับ บ่มีแก๊กบ่มีเกิกเลย
ลืมหลอดบ่
ครับผม
โอ้
ทำเครื่องเสียงไฟลำโพงไม่ขาด
รวย รวย
ตังค์ มีตังค์
เบียดนี่ครับ ดอก มันก็ไม่เจอ โอ้ย บ่แม่นแล้ว มันทะลุเหรอ มันสิดัง ดากทะลุนะครับ
เอาถ่านวัด เอาวัดตรงนี้แล้วมันถืกขั้วบ่นี่
ครับผม
เจ้าวัดสิเป็นบ่
เป็น ถ้ามันถืกขั้วลำโพงมันสิเด้งออก
เออ ต้องวัดก่อนเลย เพราะว่าวัดบางเทื่อลำโพงซ่อมมามันบ่ถืกขั้ว
เอาไปหาหมอ มันป่วย คือเพิ่นว่านั่นน่ะ เฮ็ดเครื่องเสียง แต่ลำโพงบ่ขาด แอมป์บ่ตายได้รวย แม่นบ่พ่อใหญ่ <laughs> นะครับ เพิ่นรับการรับงานไปกวนเพิ่น เพิ่นสิให้ เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยเปื่อยครับ ช่วงเช้าครับ โอ้ อยากไปซุมนี่เด้ ไปออกงานก็สิดังดีเนาะ แต่ก็ไปออกบ่ได้ดอกพี่น้อง ตากฝนบ่ได้ครับ งานในฮ่มครับ ชมบรรยากาศครับผม โอ้ เตาสายหนังเขาก็มีครับ เบิ่งครับ แม่นสมัยก่อนก็มาหาเบิ่งโปสเตอร์แล้วครับ มาสำนักงานหมอลำ เจ้าภาพมาเนี่ย ช่วงหน้าการหน้างานเนี่ยเว้ย อลังการ แม่นบ่ครับ
แม่นแล้ว
สมัยก่อน เจ้าภาพมามื้อหนึ่งจักบาทครับ สมัยตะกี้
โอ้ย หลายแล้ว
ครับ
ตอนเราเจ้าภาพเบิดมื้อ
ครับ นี่
ซุมื้อก็ไล่วันเบิดมื้อ เอานี่วันใช่บ่
<laughs> เอาทีทั้งวันใช่ไหม เจ้าภาพก็มาทั้งวันคือกัน ซุมื้อนี้ออนไลน์ครับ จ้างทางออนไลน์ก็ได้ครับ ถ้าอยากเห็นหน้าเห็นตาผมไม่เป็นกับพี่ เบิ่งเจ้าภาพเพิ่นก็ขึ้นมาเซ็นสัญญาฮอดพี่นะครับ คือมันสะดวกรวดเร็วทันใจครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพาชมมันโปสเตอร์ครับ มีโปสเตอร์อีหยังแหน่ รูปไผแหน่ครับ นี่ครับ โอ้ หมอลำหนึ่งเพชรเมืองชัยครับ นี่ มีป้ายท็อปโลโก้ท็อปไลน์ครับ ไดมอนด์สตูดิโอครับ ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งครับ มานี่บ่ค่อยได้เห็นเด้ บ่ค่อยถ่ายจักเทื่อได้อยู่นี่ นี่ครับ เก่าๆครับ ศิลปินให้พี่น้องได้เบิ่ง อยากได้หมอลำเรื่องสมัยก่อนนะครับ ก็เป็นคณะสมจิต บ่อทองครับ ศิลปินกุหลาบแดง หมอลำซิ่งก็มีบอมธนชัย สายธนู โอ้ ตัวนั้นธรรมดาตัวครับ หมอลำวงใหญ่ก็มี เอ็ม ภัสรา มาบุญธรรมครับ แล้วก็หนึ่งเพชรเมืองชัย หมอลำซิ่งรุ่นบรมครูก็มีดอกอ้อเพลงดี กับคุณพลต้นแก้วครับ ครับ จนซีดเบิดแล้วพี่น้อง ฮ้านพระ ฮ้านเจ้าครับ ครับ มิตรภาพการดนตรี โอ้ นะครับ เป็นความทรงจำที่ดีนะฮะ นี่ครับพี่น้องครับ ของมาตรฐานของเราครับ เห็นขาวๆ หน่อยๆ ติดนี่ บ่แม่นว่าคัมภีร์เด้พี่น้องครับ เป็นกฎระเบียบครับผม ของอุปเสทราเพิ่นติดไว้ครับ ตัวน้อยหน่อยครับ มันยังขลังเพิ่นว่า ติดตัวน้อยๆ ตัวดีอาบน้ำรอบๆ มื้อนี้สิไปไส บ่งานบ่
บ่ครับ
ไปไสครับผม
อาบน้ำอยู่
เอาเราอยู่ไสครับผม
อยู่นี่
ติ ว่าไปอยู่นำผู้สาว ยังว่าอยู่ครับพี่น้อง อ่ะ ชมไปเรื่อยๆ ครับ เอ้า โซเฟอร์มาแล้ว
อ้าว อาจารย์โซเฟอร์ เกิบแดง
เกิบดำ ซุมื้อนี้เกิบดำ
แพงๆ ผมนี่
โอ้ย ออกงานอยู่ครับ
จึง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 
นั่งรถก็บ่ได้เอาว่าน
เป็นหยัง
ต้องซักเงินด้วยเนาะ ว่าใหม่
เอาถือมาลูกรัก
นะครับผม
ถือลำโพงมานำ
เอา ถือมาลูกรัก ถือลำโพงมานำ
ลูกรัก รักลูกรักของสาย
เอาลำโพงเท่านี้ผมเนี่ย ย้อนลำโพงเท่านี้นะ ผมสิถือไป งุ้มหนาลงนะ นี่ครับพี่น้องครับ จักสิพาไปไส ไปส่งเสื้อกับไปซ่อมลำโพงมื้อนี้ เอาพี่น้อง เด้อ พาย่างไปขึ้นรถก่อน เดี๋ยวไปไสมาไสแล้วสิอัปเดตเรื่อยๆ เบิ่งครับ ทางยูทูบนะครับ ทาง ครับ แมวล่า แมวล่า ครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวนะครับ ครับพี่น้องครับ อ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันอีกคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ